สวัสดีครับผมช่างอ๊อดนะครับวันนี้ผมจะมาแกะกล่องนะครับวันนี้ลูกค้าส่งมาจากต่างจังหวัดนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าลูกค้าส่งอะไรมาซ่อมนะครับ ก็เป็นตัว Note ยี่สิบ Ultra นะครับ เออเป็นตัว Note ยี่สิบ Ultra นะครับตัวนี้หน้าจอแตกนะครับใช้งานไม่ได้นะครับ โอเคก็เดี๋ยว ลูกค้าท่านใดที่จะสนใจวิธีการเปลี่ยนนะครับแต่ว่า ตัวนี้รู้สึกว่าตัวที่ผมทำไว้จะเป็นตัวที่เปลี่ยนแบบ เฉพาะตัวหน้าจอนะครับจะเป็นจอแท้ โอ ซี เอ หรือจอมือสองนะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นจอใหม่นะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเครื่องเกาหลีนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับตัว Note ยี่สิบ ตัวนี้รุ่นนี้นะครับ ตัวเครื่อง ของลูกค้าเป็นสี ขอบดำนะครับ แต่ว่าอะไรที่ผมสั่งมารู้สึกว่าจะเป็นสีเงินนะครับแต่ได้คุยกับลูกค้าไว้แล้วครับลูกค้าตกลงซ่อมนะครับเพราะว่าเขาจะเอาไว้ใช้งานนะครับ ก็ตัวสีตัวนี้จะไม่มีผลอะไรแต่ว่าถ้าเอาไปเปลี่ยนที่ศูนย์ ศูนย์จะไม่เปลี่ยนให้นะครับเพราะว่าขอบตรงนี้มันไม่ตรงนะครับมันต้องเปลี่ยนตามขอบนะครับ แต่ทางเราก็มีอะไรอยู่พอดีนะครับ ลูกค้าตกลงเปลี่ยนนะครับโอเคก็เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยยังไงเดี๋ยวผม เอ่อตัวนี้อาจจะอัดวิดีโอไว้นะวิธีการเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาทำต่อนะวันนี้ห้างปิดแล้วนะครับ โอเค นะครับสวัสดีครับ โอเค สวัสดีครับ ผมช่างอ๊อดนะครับ อ่า หลังจากที่เราได้ทำการเปลี่ยนตัวหน้าจอ Note ยี่สิบ Ultra นะครับ ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ งานก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมอัดตัวฝาหลังไว้ประมาณ นานนะ ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงแล้ว โอเค แต่ว่ามันคนละสีกันนะครับ อันนี้ลูกค้ารับได้ครับ เขาบอกว่าเดี๋ยวเอาไปใส่เคสเขามองไม่เห็นแล้วครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะได้เอาให้ลูกค้าดูนะครับ แต่ผมได้ลองเบื้องต้นแล้วนะครับ ก็จะใช้งานได้ปกตินะครับ อันนี้จะมี ซีลมาด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นซีล ก็คือกันขอบเป็นรอยมา อันนี้จากโรงงานนะครับ ก็ข้างหลังต้องแกะออกนะครับ เดี๋ยวงัดไม่ดีฝาหลังแตกอีกนะครับ หรือไม่ก็มันอาจจะแตกอยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมแกะดูนะว่ามันมีรอยแตกหรือเปล่า จะได้แจ้งลูกค้าก่อนแกะนะครับ โอเค นี้ก็จะมีฟิล์มข้างในมานะครับ หนึ่งอันนะครับ แล้วก็อันนี้ก็กันมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่ก็ไปก็ใช้ได้เลยนะ ไม่ต้องติดฟิล์ม แนะนำอย่างหนึ่งนะครับ เปลี่ยนจอกับผมหรือไม่ก็ซื้อเครื่องมาใหม่ๆนะครับ ไม่แนะนำให้ลูกค้าติดฟิล์มที่เป็นกาว ยู วี นะ เพราะว่าตรงนี้นะ ตรงรอยตรงนี้ ถ้าน้ำยา ยู วี มันเยิ้มเข้าไปนะ มันจะทำให้ตัวหน้าจอเสียหายนะครับ ถ้าเครื่องที่อยู่ในประกัน เอ่อ ศูนย์เขาแกะออกมาแล้วไม่พบความชื้นเขาเคลมให้ฟรีนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเจอนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เคลมฟรีนะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนจออะไรอย่างนี้ไปเลยนะครับ เสียเงินนะครับ ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ พวกจอโค้งครับ ที่ติดกาว ยู วี นะครับ เอ่อ เดี๋ยวเรามาเทส ฟังก์ชันอื่นกันดูนะครับ ตัวกล้องนะครับ ทำงานปกตินะครับ เพราะว่าตอนมาก็เช็คอะไรไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่เคยใช้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวให้ลูกค้าไปเช็คดี เพราะว่าตอนมามันเช็คอะไรไม่ได้นะครับ ตัวหน้าจอกระพริบมาเลย ก็ไม่รู้ว่า อย่างอื่นทำงานปกติหรือเปล่านะครับ แล้วก็ มาดูสีนะครับ ดูในส่วนของตัวทัชสกรีนนะครับ นี้อยู่ในส่วนของตัวปุ่มนะ เรามาลองปากกากันนะครับ ก็หน้าจอตัวนี้มันจะมีแพรปากกามาด้วยนะแพรปากกาอยู่ตรงนี้นะ S Pen ไม่ใช่ตรงนี้นะ อันนี้เป็นเซ็นเซอร์นะอันนี้ตัวตัวแพรปากกาอันนี้แพรหน้าจอ โอเค เดี๋ยวลองโทรออกนะครับ อันนี้ผมชาร์จแบตให้ลูกค้าเกือบเต็มเลยนะครับก็ระบบชาร์จปกตินะครับ โอเคเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับ โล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  ก็เซ็นเซอร์ตัดนะครับแล้วก็ได้ยินทั้งปลายสายและต้นสายนะครับอันนี้ก็เรียบร้อยนะครับเป็นการเปลี่ยนตัวหน้าจอ Note ยี่สิบ Ultra นะครับอันนี้เป็นจอใหม่นะครับที่มาพร้อมทั้งชุดเลยอ่ะสแกนนิ้วปกตินะครับ นี่ทำงานนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับลูกค้าท่านใดที่สนใจจะ ซ่อมนะครับหรือว่าจะเป็นรุ่นอื่นนะครับมีปัญหารุ่นไหนก็ทักติดต่อมาทางเพจได้เลยนะครับก็ถ้าเป็นคอมเมนต์นะครับผมจะตอบช้านะครับ แต่ว่าถ้า inbox เข้ามานะครับผมจะตอบ ก็ยังตอบช้าอยู่ดีนะครับเพราะว่าผมทำไปด้วยนะครับ ก็คือซ่อมไปแล้วก็รับลูกค้าด้วยนะครับก็ ทำอยู่คนเดียวนะครับ โอเคก็ยังไงก็ถ้ามีธุระด่วนมากๆเลยก็โทรมานะครับโอเคครับสวัสดีครับ